สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในรายการพันเดียวก็เฟี้ยวได้ EP 1 นะครับผม ก็คือคอนเทนต์เนี้ยก็จะเป็นการจัดตัวในเกม Axie Infinity นะครับผม ในงบราคา 1,000 USD นะ บวกลบหรือประมาณ 30,000 กว่าบาท ก็คือ 30,000 กว่าบาทเนี่ย ผมว่าถ้าเอาไปเล่นเกมอื่นเนี่ย คือมันเยอะมากๆในความคิดผมนะครับ แต่ว่าถ้ามาเล่นใน Axie Infinity ทุยไม่ใช่ Axie Infinity เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ น้อยอ่ะ มันหาซื้อตัวที่ดีๆหน่อยไม่ได้อ่ะ เหมือนตัวมาตรฐานอ่ะ ไม่ค่อยได้นะครับผม เพราะว่าถ้าทีมมาตรฐานทีมหนึ่งก็ประมาณ 50,000 60,000 ขึ้นอ่ะ อย่าง 30,000 เนี่ยซื้อ Terminator Riptide ตัวหนึ่งยังไม่ได้เลยนะ ก็คือมันค่อนข้างที่จำกัดงบอะครับ แต่ว่า ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยก็ ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าดีดีในระดับหนึ่งเลยอะ่ะ ก็คือ 50,000 60,000 บางคนก็มีอายนะ ที่ผมทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาก็คือผมเห็นหลายคนนะ ทักเข้ามาขอความช่วยเหลือให้แบบจัดตัวให้อย่างเงี้ย เอาทีมมาให้ดูให้ว่าควรปรับอะไรยังไง บางคนโดนหลอกขายมาโดนฟันราคามา 10,000 20,000 อะไรเงี้ย โดนฟันมาไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคือซื้อมาแล้วมันเล่นไม่ได้ครับ ตัวมันเล่นไม่ได้จริงๆ เอ้ย อันนี้ผมขอไม่พาดพิงถึงใครนะครับ เอาเป็นว่าผมทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาก็เพื่อผมทำด้วยใจครับไม่พาดพิงถึงใครนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าประเด็นกันเลยครับ ทีมที่ผมจัดไว้ต่อไปนี้ก็มันจะเป็นทีม Plant Aqua Reptile นะครับผม Plant Aqua Reptile เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ Plant ยืนหน้า frontline ทุกตัวที่ผมจัดให้เนี่ยมันอาจจะเอาไป breed ต่อยากนะครับ ไม่ใช่ breed ต่อยากก็ breed ได้แหละ แต่ถ้าเราต้องใช้เองอะครับ เรา อาจจะเอาไปขายต่อยากนะ เพราะว่า มันเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกัน ก็คือตัวเนี้ย Plant ตัวแท้งตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ 346.21 USD นะครับผม แล้วก็ตัวเนี้ย breed ไปแล้วทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ breed อีกทีก็ 750 SRP นะ ก็ถือว่าในราคาที่รับได้แล้วก็ breed ต่อได้อีกอยู่ครั้งหนึ่ง หรืออาจจะ 2 ครั้งก็แล้วแต่คนนะ แต่ว่าครั้งหนึ่งก็น่าจะ สุดๆแล้วอะ ต่อมาก็จะเป็น stat นะครับ stat จะเป็นเลือด 59 นะครับผม speed 34 นะ skill 31 morale 40 เลือดนี่จะน้อยกว่า pure 6นะครับ ตัวนี้คือ pure 5นะครับผม Plant ตัวนี้คือ pure 5เลือดจะน้อยกว่า 2 หน่วยนะ ปกติ pure 6จะ61มั้ง แล้วก็แต่ว่า speed จะเยอะกว่านะครับ pure 6จะ 31 นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ 34 ก็จะ เร็วกว่า ต่อมาก็จะเป็นตาเป็น clear นะครับ ตา clear หู ลิฟฟี่ โอเค ต่อมาเรามาดู ability เอ้ยดูการ์ด ability กัน การ์ดเนี้ยจะเป็น Pumpkin นะครับ Serious Beet แล้วก็ แครอท ผมจะขออธิบายแบบให้มือใหม่ได้รู้ด้วยเลยนะกันครับ นะครับ ว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์อะไร บางคนที่รู้แล้วก็อาจจะ ทนฟังหน่อยนะนิดนึง แต่ว่า คือผมทำคลิปนี้เพื่ออยากให้ คนใหม่ดูแบบจริงๆเลยอยากให้คนใหม่ได้ดู เพราะว่า ผมหาดูแบบ คนใหม่ทำจริงๆมันค่อนข้างยากอะครับ ผมก็เป็นมือใหม่อยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็อยาก แชร์ประสบการณ์เลยเนาะ ก็คือการ์ดพัมกินเนี่ย damage 0นะครับ แล้วก็ shield 110 เอฟเฟกมันก็คือถ้าสมมติว่าเราโดนตีแล้วการ์ดไม่แตกเนี่ย เอ้ย แล้วเกราะไม่แตกเราจะได้จั่วการ์ดเพิ่ม1ใบนะครับผม แล้วก็ต่อมาจะเป็นซีเรียสนะครับ ก็คือ damage 30 shield 30 เราใช้ combo กับอีก skill หนึ่ง เอ้ย อีกการ์ดหนึ่งก็เพื่อที่จะ ขโมยจี้เขามา ขโมย1 Energy นะครับผม เข้าใจปะทุกคน งงไหม ก็คือใช้การ์ดเนี้ยกับอีก1ใบเราจะขโมยจี้เขา ถ้าเขาไม่มีจี้เหลือเราก็ไม่ได้นะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นบีดนะครับ ก็คือมี 105 damage นะ แล้วก็ shield 40 shield ก็คือเกราะนะครับ เกราะ 40 เอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าสมมติว่าเราโดนโจมตีแล้วเกราะเราแตกเนี่ย เราจะได้บวก damage เพิ่มขึ้น 120% นะครับผม ต่อมาใบสุดท้ายเป็นแครอทนะครับ แครอทจะมี damage 70 นะครับ shield 40 เอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าเกราะแตกเราจะได้ จี้เพิ่ม1จี้นะครับผม ก็คือถ้าเราใช้2ใบเนี้ยด้วยกันหรือว่า3ใบเนี้ยด้วยกัน เราจะได้จี้มันทั้งหมด 1 2 2 จี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะการนี้จะตีแรงขึ้น 120% นะครับ ก็เป็น ที่ดีเลยนะ ผมว่าเป็นตัวที่ดีเลย ในระดับหนึ่งเลย ก็คือเอาไปเล่นได้เลย ในราคา 346 นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Aqua นะครับผม Aqua ตัวนี้จะอยู่ที่ 338.95 USD นะครับผม บีดไปแล้วทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ บีดก็โอเคเลย เลือดจะเป็น 47 นะครับผม เลือดนี่จะเยอะกว่าเพียว 6 นะ อันนี้เป็นเพียว 5 นะครับผม ตัวนี้เป็นเพียว 5 เพียว 6 จะ 45 มั้ง แล้วก็ speed 55 นะครับ จะน้อยกว่าเพียว 6 อยู่ 2 หน่วยนะ เพราะว่าเพียว 6 จะเป็น 57 ครับผม แล้วก็ต่อมาจะเป็น skill นี่ 35 นะ แล้วก็โมเดล 27 part body part ก็ตามนี้นะ มีหูเป็นเคลียร์ หูเคลียร์อาตานิโม ช่างมันเถอะ ต่อมาเป็น ability card นะครับ จะเป็นโกฟิตนะครับ ใบแรกเป็น โกฟิต damage 110 shield 20 เอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าสมมติว่าเราโดนโจมตีเราจะบวก speed มา 20% นะครับ 2 ตานะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นปิรันย่านะครับผม damage 120 shield 30 เอฟเฟกของมันก็คือถ้าเลือดเราต่ำกว่า 50% ถ้าเราใช้การ์ดใบนี้เป็นใบแรกเราจะพุ่งไปตี ฝั่งตรงข้ามที่มี ตัวที่มีเลือดน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Scary Spoon นะครับ ตัวนี้ มี damage 80 นะครับ แล้วก็มีเกราะ 40 เอฟเฟกของมันก็คือสะท้อนการโจมตีระยะไกล 50% นะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเค ถือว่าดี แล้วก็จะมี ข่อย เรียกไม่ถูก เรียกข่อยแล้วกันฮะ จะมี damage 110 แล้วก็มี shield 30 นะครับผม เอฟเฟกของมันก็คือ เราใช้ร่วมกับการ์ด Aqua 1ใบ มันจะบวก 20% มันจะบวก speed 20% นะครับ 2 ตานะ ก็คือ ดีเลยตัวเนี้ย ถึงไม่ใช่ pure 5 ก็ตาม เอ้ pure 5 pure 6 จะต่างกันตรงเวลาขายนะครับ pure 6 จะขายได้ ออกเร็วกว่า ราคาดีกว่านะ ก็ตาม pure แหละ pure 5 ถ้าข้อดีเลยก็มันอาจจะมีอะไรที่บางครั้งก็เยอะกว่า pure 6 อย่างเช่นเลือด ถ้าเป็นใบนี้ก็เป็นเลือดนะครับ แต่ว่าเวลาขายขายยากหน่อย แล้วก็คนไม่ค่อยซื้อด้วย ราคาตก แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ไอปลาเมื่อกี้เป็น midline นะครับ ตัวนี้เป็น backline นะครับ เป็นยืนหลังนะ ปลายืนกลาง ตัวนี้ก็จะราคา 313.14 USD นะครับผม แล้วก็ bleed ไป 3 ครั้ง bleed ก็โอเคอยู่ แล้วก็จะมีเลือด 52 เลือด 52 speed เลือดนี่ผมไม่แน่ใจว่า มันน้อยกว่า pure 6 ประมาณ pure 6 ประมาณ 56ป่ะ 56 58 นี่แหละมั้ง เออ มันน้อยกว่า แต่ว่า speed เนี่ยน่าจะเยอะกว่า speed ตัวนี้ 42 ครับ speed ถือว่าดีเลย ก็คือเราจะได้ ตีก่อน bleed ตีก่อน bleed ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าเขามี bleed นะ เราจะได้ตีก่อน เพราะว่า bleed pure 6 ก็อยู่ที่ 41 นะ ตัวนี้ 42 แล้วก็จะมี skill 31 โมเดล 49 นะครับ ก็จะมีบริพาตามนี้นะ เรามาดู ability card กันดีกว่า ก็คือการ์ดตัวนี้จะมีบอลลูนนะครับผม มี damage 40 นะครับ shield 0ก็คือเอฟเฟกของการ์ดตัวนี้ ถ้าเรา ใช้การ์ดตัวนี้เราจะโจมตีเขาใช่ไหมถ้าเราถูกโจมตี เขาจะติดสถานะ fear นะครับ สถานะ fear ก็คือเหมือน stun แหละโจมตีเราไม่ได้ แต่ว่า fear ก็คือมันจะหายไปเองนะ เนี่ยโดน fear หนึ่งตา 1 turn หลังจาก 1 turn นั้นก็ fear ก็จะหายไปไม่เหมือน stun นะครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะมี Chomp นะครับ เรียกตรงนี้ดีกว่าง่ายดี Chomp มี damage 80 นะครับผม แล้วก็ shield 50 เอฟเฟกของมันก็คือ ถ้าเราใช้การ์ดร่วมกับอีก 3 ใบ เขาจะติด stun เราจะ stun เขานะครับ ก็คือ การใช้ไม่ใช่คืออย่างนี้ เราใช้ตัวเนี้ย Lacking Balloon แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นใบสุดท้ายเขาจะติด stun นะครับ ถ้าเวลาเรา combo นะ ถ้าถึงว่าเราใช้ Lacking แล้วใช้Chomp แล้วก็ใช้บอลลูนเนี่ย เขาจะไม่ติด stun เลยนะครับ เราพยายามให้การ์ดใบนี้เป็นใช้ใบสุดท้ายนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราใช้การ์ดใบนี้เป็นใบแรก ก็คือเวลาตีเราจะตีเข้าเลือดเขาเลยอะ ตีเจาะเกาะตีเข้าเลือดเขาเลย จะไม่โดนเกาะเขานะครับ ถ้าเราใช้อันนี้เป็นใบแรกนะ เข้าใจปะถ้าเราใช้เป็นใบสุดท้ายแล้ว เขาจะติด stun โอเค แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Lacking ตรงนี้ก็คือมี damage 40 shield 0 เอฟเฟกของมันก็คือลด speed ฝั่งตรงข้าม 20% นะครับ 2 ครั้งนะ 2 ตานะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นอีกัวน่านะครับ อีกัวน่านี่ไม่รู้พูดอ่านชื่อถูกไหมนะ ก็จะมี damage 90 นะครับผม shield 60 แล้วก็เอฟเฟกของมันก็คือถ้าเราตีตัวที่มี debuff เนี่ย เราจะได้ Energy เพิ่ม 1G นะครับผม เอาไว้หลัง ก็ ถ้าเจอปลาก็ ส่วนมาก ปลาเขาจะมีแบบ buff เยอะนะ นกก็มี ส่วนมากจะเจอปลานก แล้วก็ Terminator Riptide นะครับ ส่วนมาก ถ้าเป็นปลาเป็นนกเนี่ย ก็ไหวอยู่แหละ ถ้า1-1ตัวเนี้ย ถ้าเป็น Riptide นี่ต้อง อาศัยแบบ จิตวิทยาอาศัยความรู้เรื่องการ์ดนิดนึงอ่ะ เราก็ดูการ์ดเขา แล้วก็ combo นะ โอเค เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการเล่นคร่าวๆเลยนะครับ เป็น Plant เนี่ยเราพยายามแบบ หาจี้ ยืนให้ได้นานที่สุด แล้วก็หาจี้ให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าอันนี้จี้มัน2จี้เลยนะ ที่เราจะหาได้ จากการ์ด ก็คือเป็น Pumpkin ตัวนี้จะมีเกาะ ใช่ เราจะยืนได้นาน เพราะว่าเรามีเกาะตัวนี้เกาะเยอะมาก เวลา combo ก็อาจจะใช้ ตัวนี้ก็ได้ครับ เอ้ย ถ้า combo ใช้ Pumpkin ก่อนก็ได้ครับ ถ้าสมมติว่า combo นะ มี Pumpkin เผื่อบางทีเราโดนตีแล้วโดน stun ไว้ใบสุดท้ายอะ่ะ เราก็จะเอา Pumpkin เนี่ยล้าง debuff ตัวนั้น แล้วก็มีซีเรียสครับ เราใส่ซีเรียสไปเลย แล้วก็มีแครอทก็ใส่ด้วยกันไปเลย เพราะว่า ถ้าเกาะเราแตกเราก็จะได้จี้ด้วย ก็คือเอาง่ายๆพยายามให้มันยืนได้นานที่สุดนะครับ ตัวเนี้ยยืนแล้วก็หาจี้ให้ตัว ปลานะ ให้ตัวข้างหลังเรา หรือว่าเราจะทำ damage ก็ได้ ตัวเนี้ย หาจี้แล้วก็ทำ damage ก็ได้ ต่อมาก็จะเป็นปลานะครับ ปลาการเล่นของมัน ตัวนี้ผมถือว่าดีเลยนะ ไม่ใช่เพียวหกที่ดีอ่ะ ผมว่าถ้าผมว่าเราเจอแบบ เจอนก ถ้าเราเจอนกลวงเนี้ย ถ้าเราใส่การ์ดไป4ใบเราไม่น่าตายนะครับ ผมว่า ถ้า เจอนกลวงเหรอ นกลวงเขาจะมาตีปลาเราก่อนนะ ให้เราใส่ปิรันย่าไว้ก่อนนะครับ ใส่ปิรันย่า ใส่โกฟิต แล้วก็ใส่ สแกรี่สปูนเนี่ย ถ้าสมมติว่าจี้เรามีแค่3นะ ถ้าใส่3ใบเนี้ยก็ได้ หรือว่าถ้า จี้เราแบบมีเยอะเราก็ใส่4ใบเลย แต่ว่าพยายามให้ปิรันย่า เป็นใบแรกนะครับผม เพราะว่า เอฟเฟกต์ของปิรันย่า ถ้า เลือดเราเหลือต่ำกว่า 50% ใช่ไหม เราจะพุ่งไปตีตัวเขาที่เลือดน้อยที่สุด ถ้าเรา แล้วก็ที่เราใส่ เราต้องใส่อันนี้ไว้ด้วย ก็เพราะว่ามันจะสะท้อน damage 50% ใช่ไหมครับ นกล้วงส่วนมาก นกส่วนมาก skill ตีเขาจะมีแต่เป็นแบบตีไกลทั้งหมดเลยอะถ้าเขาตีเราเลือดเขา300กว่านะ เลือด300กว่าตีเราไปครึ่งหนึ่งอะก็เหลือประมาณ200กว่าก็ได้มั้ง แต่นี้ผมไม่เคยใช้นะ เหลือ200กว่า เราใส่นี้ไปเราก็จะตามไปตีเขา ตามไปตีเขากลับอะครับ ที่จริง3ใบก็3ใบส่วนก็น่าจะตายแล้วนะ ผมว่า เราจะใส่เป็นอันนี้ดีกว่า ใส่ ปิรันย่าใส่โคย แล้วก็มีสแกนนี่สปูน เพราะว่ามันจะได้เพิ่ม damage ประมาณ110 เพิ่ม damage เอ้ย เพิ่ม damage 100พอดี เอ้ย เพิ่ม shield 100พอดี เดี๋ยวผมคำนวณก่อนนะ ว่า3ใบ นกเขาจะตายหรือเปล่า บวก damage ด้วยก็น่าจะตายครับ 3ใบส่วนก็น่าจะตายเลย อันนี้ก็จะตีประมาณ120 120 อันนี้120 อันนี้บวก125 ประมาณ100 200 300 400 เอ้ยไม่ 100 200 300 355 ประมาณ355 365 ประมาณนี้ฮะ เขาน่าจะตายเลย เพราะว่าโดน สะท้อน damage ไปบ้างละ ปลาก็น่าจะเล่นแบบนี้ฮะ ไม่มีศูนย์จีนะ ไม่มีคลาสศูนย์ แล้วก็ตัวเนี้ย ก็ตามที่ผมบอกตอนแรกครับ ก็ พยายามใช้ไอ้นี่ก่อนก็ได้ ใช้นี่ ใช้ Lacking อีกัวน่า แล้วก็ ชอม ใบสุดท้าย ถ้าเราไม่มีไอ้เนี่ยนะ ถ้าเราไม่มีจี้ เพราะว่าตาหนึ่งเราจะได้มา2จี้ใช่ไหมครับ เอ้ย เราก็ใส่นี่ด้วยดิ เออ เราใส่ได้เลย ก็คือ ผมว่าเราจะต้อง combo อย่างนี้นะ ใส่ชอมเป็นใบแรกนะครับผม ใส่ชอมใบแรก แล้วก็ Lacking ใบที่2 แล้วก็อีโคน่าใบที่3 แล้วก็ปิดท้ายด้วยบอลลูนนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ติด fear ค้างไว้ เพราะว่าตาต่อไปเขาก็จะต้องเคลียร์ fear เราก่อนนะ เคลียร์ fear เขาถึงจะมาตีเราได้ แต่ว่าอันนี้เราตีเขาเกาะ ตีเขาเลือดไปแล้วเรียบร้อยแล้วอะ หรือไม่ก็ บอลลูน Lacking อีกัวน่า แล้วก็ชอมก็ได้ ปิดหลัง ก็จะประมาณนี้ฮะ ถือว่าผมว่าเซตนี้เป็นเซตที่ ราคาถูก แต่ว่า ดีเลยนะ เป็นเซตที่ดีเลย เราสามารถ น่าจะขึ้นไป 1,600 1,700 1,800ได้อะถ้าเราเข้าใจการ์ดนะ ถ้าเราแบบ มี sense เกมที่ดีนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ คือผมอาจจะพูดตะกุกตะกักไปบ้างนะ เพราะว่ามันเป็น EP แรกที่ผม เล่นเกมแล้วพูดอย่างเงี้ย แล้วก็ ผม ไม่ได้แนะนำนะ เอ้ย แนะนำก็ได้แหละ ก็คือเซตเนี้ยผมเป็นเซตแนะนำเลยสำหรับคนแบบ เริ่มต้นนะสำหรับมือใหม่หรือว่าอาจจะเป็นคนที่งบน้อย แต่ว่าอยากเล่นอย่างเงี้ย ก็ เอาเซตนี้ไปเล่นก็ได้ หรือว่าอาจจะมือเก่าแล้วอยากแบบ ท้าทายในงบที่จำกัดอะไรเงี้ย ก็เซตนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่ดีเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมเพราะว่าเงินตัวเองก็รับผิดชอบเงินตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่า ซื้อไปแล้วแบบ เล่นมาเป็นแล้วมาโทษอุ้ยไอชี้แม่งหลอกขายเอ๊ะ หลอกให้กูจัดตัวอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่า ตัวที่ผมจัดมาให้เนี่ย ในงบที่จำกัดแบบเนี้ยมันเป็น อะไรที่ ดีมากเลยนะผมว่าเซตเนี้ยดี เดี๋ยวก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าติดตามเพจหรือว่าถ้ามีใครมีข้อสงสัยมีอะไรหรือว่าจะให้ผมจัด การ์ดให้ก็ทักในเพจก็ได้นะครับผม inbox มาในเพจก็ได้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ